สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านนะฮะกันอีกครั้งนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เพจเรากันอีกเช่นเคยนะฮะแล้วก็ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ PUP Shop นะครับ สำหรับรายการนี้ก็น่าจะเป็นการไลฟ์สดที่ใจเต้นอีกหนึ่งรายการนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะราคาสูงนะ ปกติเราก็จะไม่ค่อยได้ตัดกันบ่อยหรอกไอ้พวกของแพงแบบนี้นะฮะปีหนึ่งเนี่ยน่าจะไม่ถึง 5 ครั้งนะ แต่วันนี้ก็คือไหนๆก็ว่างแล้ว เดี๋ยวจะมาทำรีวิวให้นะครับ เชื่อว่างานตัวนี้ทุกคนรอคอยเป็นอย่างยิ่ง แม้กระทั่งผมเองด้วยนะครับ ผมเองก็อยากตัดด้วย เดี๋ยววันนี้มาตัดแล้วก็มาดูไปพร้อม ๆ กันนะฮะ ตอนนี้ตัวงานที่อยู่ตรงหน้าเรานะครับ จะเป็นเสื้อยืดแบรนด์ล้วนนะฮะป้าย AB ชื่อป้ายเลยนะ คือชื่อป้ายเลยคือ AB นะครับ ตัวงานก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่เท่าที่มองข้างนอกก็สีสดใหม่อยู่นะครับหนึ่งกระสอบเนี่ยจะประกอบไปด้วยประมาณ 180 ตัวนะฮะจากราคาเต็ม 18,900 แต่วันนี้ก็คือเป็นการรีวิวครั้งแรกนะฮะแล้วก็จะลดราคาให้ในราคาสุดพิเศษ เหลือแค่เพียง 12,500 บาทเท่านั้น ถ้าใครรับลูกรีวิว พิมพ์คำว่าปิดใต้คอมเมนต์ ส่งให้ฟรีและจะส่งกันให้ภายในวันพรุ่งนี้เลย กระสอบนี้มีเข้ามาแค่ทั้งหมด 5 ลูกเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะฮะ แล้วก็รอกันไปอีกยาวๆ นะ ตัวนี้ก็เป็นของงานป้าย AB by Kappa นะฮะ มีให้เพียงแค่ 5 ลูกเท่านั้นนะครับ ช้าหมดอดแน่นอนนะฮะ เป็นเสื้อยืดแบรนด์ล้วนนะครับ และก็เป็นการรีวิวครั้งแรกของเราด้วยนะครับ เบื้องต้นก็จะทำการตัดกิฟนะฮะ มือก็จะสั่นๆหน่อยนะ เพราะว่าของมันแพงนะ เวลาตัดทีเนี่ยมือก็จะสั่นๆหน่อยนะครับ ถ้าใครรับลูกรีวิว ก็พิมพ์คำว่าปิดใต้คอมเมนต์ได้เลย
ลูกรีวิวเราก็จะจัดส่งให้ฟรีนะ
และก็จะส่งกันให้วันพรุ่งนี้ด้วยสำหรับสินค้าตัวนี้ ตัวนี้เป็นงานเสื้อยืดแบรนด์ล้วนนะครับ 180 ตัว ป้าย Kappa นะฮะ เนี่ย
น้ำหนักจะ
ป้าย AB Kappa นะฮะ AB Kappa นะ น้ำหนักช่างแม่งมัน เอาเป็นว่ามัน180 ตัวแล้วกันนะฮะ เพราะคุณอยากรู้น้ำหนัก เพราะคุณอยากรู้จำนวนตัวแค่นั้นแหละเหตุผลนะ อ่ะ ก็เปิดประเดิมมาที่ตัวแรกนะครับ ตัวนี้นะฮะ Nike Air นะครับ ตัวนี้ Nike Air ได้เลยครับพี่ยินดี ตอนแรกจะไม่รีวิวแล้วนะเนี่ย ตอนแรกจะหนีแล้วงอนลูกน้อง บอกให้มันไปหยิบมันไม่ยอมหยิบ มันหายไปไหนไม่รู้มัวไปคุยหนุ่มๆอ่ะตัวที่2 Adidas นะฮะกระทิงแดงนะครับเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะคุณแม่
สวยสวยป้าใหม่
ลายมันโหดด้วยประเด็นน่ะ ได้เรื่องอยู่ถ้าตัวเนี้ยตัวที่3 Adidas นะฮะ Adidas นะ ของ NBL ด้วยนะพอทรายนะตัวนี้เฮ้ยมันสวยอยู่นะ มันสวยอยู่นะสวยกว่าที่คิดนะ พูม่านะครับพูม่านะฮะเนี่ย โอเคอยู่นะเท่าที่ผมเปิดดูนะตัวงานค่อนข้างสด ใหม่อยู่แล้วก็ค่อนข้างสะอาดด้วยนะครับ ไม่มีครับ ไม่มีครับไม่มีกระสอบขาวล้วนนะฮะ อันนี้น่าจะเฟอร์รารี่มั้งของพูม่านะฮะเขาทำ cross กันนะตัวนี้ ตัวนั้น Air Jordan มา Air Jordan นะฮะ Air Johnson นะใครรับลูกรีวิวพิมพ์คำว่าปิดใต้คอมเมนต์ได้เลย พูม่าอีกหนึ่งตัวนะครับ ตาแมวกระโดดข้ามกำแพงนะพูม่านะ ตัวนี้ อะไรไม่รู้ดูก่อน Nike นะครับ Nike เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะผมว่าสวยนะลูกนี้ Adidas อีกหนึ่งตัวฮะ Adidas อีกหนึ่งตัวนะครับเป็นเสื้อยืดแบรนด์ล้วนทั้งลูก ผ้าสดใหม่อยู่ครับสดใหม่และสะอาดด้วยนะฮะ Nike Air Nike Air เวลาขายแล้วไม่ปวดกระบาลนะ Kappa นะฮะ Kappa นะก็คือผู้หญิงหันหลังชนกันหรือลูกงูนั่นเอง นะตัวนี้สกรีนแขนด้วย เอาเรื่องอยู่ นะครับเอาเรื่องอยู่นะสกรีนแขนด้วยนะ อ่ะ Adidas ดอกนะครับ Adidas ดอกอีกหนึ่งตัวตัวนี้งานปักนะฮะเป็นเสื้อยืดแบรนด์ล้วนนะครับ180ตัว จำนวนเยอะมากนะฮะ อ่ะ Nike อีกหนึ่งตัวครับ Nike อีกหนึ่งตัวฮะใครรับลูกรีวิวพิมพ์ปิดใต้คอมเมนต์ส่งฟรีนะครับ Adidas Elios นะฮะ โหตัวนี้สวยมากเลยอะใหม่จริงนะฮะและสวยจริงนะ Nike Run Nike Run Nike Run นะฮะไปต่อนะครับ Adidas นะฮะอีกหนึ่งตัวครับ Adidas อีกหนึ่งตัวฮะสกรีนสดนะครับสกรีนสดสีใหม่ด้วยนะฮะเนื้อผ้านะ เดี๋ยวต่อจากรายการนี้เลยจะเป็นกางเกงผ้าล่มวอร์มนะฮะต่อจากรายการนี้เลย ตอนแรกจะไม่รีวิวแล้วดีนะพี่ยินดีมาก่อนเนี่ยถ้าพี่ยินดีไม่มาเนี่ยผมงอนแล้วเนี่ยบอกให้เด็กมันไปหยิบมันไม่ยอมหยิบมันมัวแต่ไปหัวล้อกันหนุ่มข้างบ้าน ปล่อยให้ผมนั่งรอเนี่ย Adidas อีกหนึ่งตัวครับ Adidas อีกหนึ่งตัวนะฮะ Puma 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 นะครับอันนี้ก็อีกหนึ่งตัวนะฮะเป็นแบรนด์ล้วนๆทั้งลูกนะครับลูกค้า เป็นแบรนด์ล้วนๆทั้งลูกนะครับ Eclipse Eclipse นะฮะ Eclipse นะ สวยนะครับสวยนะฮะผ้าใหม่แล้วก็สะอาดด้วยนะครับ Nike ไปอีกหนึ่งตัว Nike ไปอีกหนึ่งตัวนะฮะตัวนี้เป็นกระสอบเสื้อยืดแบรนด์ล้วนนะฮะ ใครรับลูกรีวิวพิมพ์ปิดใต้คอมเมนต์เท่านั้น และถ้าหมดอันนี้แล้วไม่ต้องถามแล้วนะเพราะมีแค่5ลูกนะครับหมดแล้วก็หมดยาวๆเลยรอบนี้ยืดแบรนด์ล้วนก็จะไม่เข้าแล้ว นะฮะใครไวก็ได้ไปใครตัดสินใจช้าก็อดตามเคย รีวายอีกหนึ่งตัวฮะไปต่อนะครับ Adidas นะฮะ Adidas นะฮะ Branton อีกหนึ่งตัวนะครับ ไปต่อตัวนี้ Los Angeles ของ NFL นะฮะเสื้อทีมนะ Los Angeles ของ NFL Nike อีกหนึ่งตัวครับ Nike อีกหนึ่งตัวฮะไปต่อนะครับ Under Armour Under Armour นะฮะ Under Armour อีกหนึ่งตัวนะ Reebok อันนี้เป็นเสื้อนักกีฬานะ เสื้อนักกีฬานะทำคู่กับ NFL นะตัวนี้สวยมากนะฮะโอ้โหตัวนี้งามสุดๆ Adidas ดอกนะฮะ Adidas ดอกนะตัวนี้นะ ผ้าสวยสะอาดอยู่นะลูกค้านะตัวนี้นะโอเคเลยนะกับตัวงาน Nike นะครับ Nike อะไรก็ไม่รู้ดูก่อน ตัวนี้ Hood College นะฮะ Hood College นะสกรีนโหดร้ายมากงามมากและก็ใหม่มากด้วย ตัวนี้เป็นแบรนด์ล้วนทั้งลูกนะครับ Nike Dri-FIT นะฮะ Nike Dri-FIT นะตัวนี้นะ อ่ะ Adidas ไปอีกหนึ่งตัว Adidas ดอกไปอีกหนึ่งตัวนะครับสกรีนใหญ่ด้วย Nike ไปอีกหนึ่งตัว Nike ไปอีกหนึ่งตัวนะฮะ Puma นะครับ Puma ดำเมี่ยมเลยนะ แบบนิโกรเลย Adidas ไปอีกหนึ่งตัวนะครับ Nike Nike O ไปหนึ่งตัว Adidas ไปอีกหนึ่งตัวตัวนี้ใหม่มากเลยนะ ตัวนี้ใหม่นะ Adidas อีกหนึ่งตัวครับ Adidas อีกหนึ่งตัวนะฮะ Nike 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 นะฮะอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เป็นงานเสื้อยืดกีฬาแบรนด์ล้วนนะฮะเสื้อยืดกีฬาแบรนด์ล้วนนะ
เสื้อยืดแบรนด์ล้วน
เสื้อยืดแบรนด์ล้วน Nike อีกหนึ่งตัวครับ Nike อีกหนึ่งตัวฮะเป็นเสื้อทีม Adidas อีกหนึ่งตัวนะครับ Adidas อีกหนึ่งตัว Fila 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 Reebok Reebok อีกหนึ่งตัวครับ Levi นะฮะ Levi อีกหนึ่งตัวนะฮะ อย่าลืมว่ามีแค่5ลูกเท่านั้นนะครับถ้าหมดแล้วก็หมดเลยนะฮะหมดแล้วคือหมดเลยนะสินค้าตัวนี้มีไม่บ่อยนะครับลูกค้าเสื้อยืดแบรนด์ล้วนนะ Adidas ดอกนะฮะตัวนี้นะ ดอกใหญ่ด้วย อ่ะ Adidas ไปอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้งามมากงามมากเลยนะแล้วก็ใหม่ด้วย Nike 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 สกรีนโหดร้ายมากตัวเมื่อกี้นี้ พูม่าไป อันนี้อะไรวะ Adidas นะฮะ Adidas นะอันนี้มีถ้วยบอลโลกด้วยนะ
โอ้ลาคอส
อ่ะไอเคมาแล้ว Lacoste Lacoste ก็เป็นรีวิวงานเสื้อยืดแบรนด์ล้วนนะครับ180ตัว Tommy Hilfiger Tommy Hilfiger นะฮะ Adidas นะครับไปอีกหนึ่งตัวนะฮะ Memberg นะ อันนี้ Adidas ดอกใหญ่ด้วยสวย นะครับแต่มันเป็นปักดำนะเมื่อกี้เนี้ยมันก็เลยมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ Adidas มาอีกหนึ่งตัวครับ Adidas มาอีกหนึ่งตัวนะฮะแชมเปี้ยนนะครับแชมเปี้ยนนะตัวนี้นะสวยนะตัวเมื่อกี้เนี่ย แชมเปี้ยนนะใหม่ด้วย พูม่าไปอีกหนึ่งตัวพูม่าอีกหนึ่งตัวฮะ ตอนนี้ก็น่าจะเดินทางมาเกินครึ่งกันแล้ว ไนกี้ไปอีกหนึ่งตัวไนกี้ไนกี้เครื่องหมายถูก Under Armour Under Armour Adidas ไป Nike อีกหนึ่งตัวฮะ โอ้โหอันนี้ Adidas ดอกใหญ่อีกตัวหนึ่งนะมาแล้วนะ สวยอยู่นะลูกค้าตัวนี้ก็ของ Nike นะครับ Nike หัวม้านะ NFL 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 Under Armour นะฮะตัวนี้ Under Armour นะ นี่นะฮะ ตัวนี้เป็นกระสอบเสื้อยืดแบรนด์ล้วนนะครับแบรนด์ล้วนนะ180ตัวโดยประมาณ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไปทางพวก Nike Adidas อะไรพวกนี้นะครับเนี่ยหยิบมาก็ Nike อีกแล้วนะ Just Do It Just Do It Nike นะฮะ NFL NFL หัวนกหัวนก NFL Nike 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 นะครับ Nike นะไปต่อนะฮะ Adidas ดอกนะฮะตัวนี้ Adidas ดอกนะ Nike TCU Nike ไปอีกหนึ่งตัว Fila Fila ไปอีกหนึ่งตัว เอานี่ก่อน ตัวนี้ 12,500 ครับ 12,500 นะฮะรีวิวส่งฟรีนะ Nike Dri-FIT นะครับ Nike Dri-FIT นะสวยด้วยนะครับโอ้โหตัวนี้มากับป้ายเลยนะ นี่มากับป้ายเลยนะ Nike อีกหนึ่งตัวนะฮะงามมากตัวนี้ ใหม่มากเลย โอ้โหตัวนี้งามจริงนะชอบเลยนะตัวนี้ Nike อีกหนึ่งตัวฮะ Nike อีกหนึ่งตัวนะครับ Under Armour Under Armour อันนี้มีหมวกกันน็อกด้วย Under Armour The North Face นะฮะ The North Face นะตัวนี้นะตัวนี้สกรีนก็โหดร้ายอยู่นะสวยอยู่นะหน้าหลัง โอ้โหตัวนี้ Adidas ดอกเต็มๆเลยดอกใหญ่ด้วย อ่ะแมวกระโดดข้ามกำแพงไปพูม่า Under Armour ตัวนี้ 12,500 ครับ 12,500 บาทเท่านั้นนะฮะ180 ตัวครับ
ลูกเทสฟรีค่าจัดส่งนะ
ลูกเทสส่งฟรีนะครับ ลูกรีวิวยังว่างครับพี่ยังว่างอยู่นะยังไม่มีคนรับ Adidas ตัวนี้ก็โหดร้ายมากอันนี้แม่งเป็นรุ่นพิเศษด้วยนะ นี่นะฮะ นี่นะครับ สวยมากเลยนะ Adidas ตัวนี้เนี่ยผมชอบมากเลย ตัวนี้ ลูกรีวิวยังว่างนะครับใครรับลูกรีวิวส่งฟรีไม่มีค่าจัดส่งนะ เรียบร้อยนะครับก็ขอขอบพระคุณคุณพี่ สว่างสุดมากนะครับลูกนี้ปิดไปแล้วนะครับลูกนี้ปิดแล้วนะฮะถ้าใครต้องการรับก็คงจะต้องไปว่ากันที่ลูกใหม่แล้วล่ะนะฮะลูกนี้ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ อ่ะก็ขอขอบพระคุณลูกค้าที่ทำการรับชมนะฮะแล้วก็อุปการะนะครับทางเราเสมอมานะฮะเดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ ผมก็เดี๋ยวจะโชว์อีกสัก 10-20 ตัวแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะหนีไปรีวิวกางเกงวอร์มแล้วเดี๋ยวจะรอกันนาน เพราะว่ามีแต่คนถามว่าวอร์มมีไหมเราก็บอกว่ามีแต่ยังไม่ได้รีวิวนะครับเพราะว่า มันทำไม่ทันจริงๆงานมันเข้ามาใหม่เยอะนะครับ พ่อค้าอู้ด้วยประเด็นเนี่ยถ้าพ่อค้าไม่อู้มันก็ทันแหละ เพราะมันเข้ามาใหม่เนี่ยวันละ4งาน5งานอะไรเงี้ยฮะมันก็ถ้ามันไม่รีวิวมันก็จะกองเยอะ สวยอะนะครับสวยด้วยนะสีสดโอเคเลยนะ Adidas ดอกใหญ่นะ
ก็ประมาณนี้นะ
อ่ะเอาเป็นว่างานเสื้อยืดแบรนด์ล้วนตัวงานก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครต้องการรับเพิ่มเติม ก็สามารถทักแชทหรือ inbox เข้ามาสั่งซื้อได้เลยแต่มีอีกแค่4ลูกแล้วก็หมดแล้วแล้วก็ไม่มีแล้วนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมกับทีมงานก็คงจะต้องขอตัว หนีกันไปก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องรีบไปรีวิวอีก 2-3 งานนะเดี๋ยวมันจะไม่ทันนะครับแล้วก็พบกันได้ใหม่ในคลิปต่อไปจากคลิปนี้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ